ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแก่คณะศรัทธาญาติโยมท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ในวันนี้มาปะกันที่สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาและสังคมวัดร่องคือ ตำบลแม่ปืมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา FM 98.50 เมกะเฮิรตซ์ และการอยู่ในบุญมาปะกับพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมตั้งหลายแถมครั้งหนึ่ง ในวันนี้อาตมาภาพได้เอาธรรมเรื่องนางแมวลายผูกที่3ได้มาเทศนาให้พ่อแม่ศรัทธาญาติโยมตั้งหลายได้ยินได้ฟังกัน ในธรรมเรื่องนางแมวลายผูกที่3นี่มาถึงตอนตีจันตกุมาร ได้เดินทางออกจากเมืองปาราณสีบ้านป่อบ้านแม่ของตัวเก่าเพื่อจะเข้า ไปตามความต้องการของตัวเก่าคือจะไปเสาะหากูคนเดียวบ่อยากจะให้พ่อแม่เสาะฮื้อห่อมเปิงใจไผ เดินทางเข้าป่าเข้าดอยไปเป็นระยะเวลาประมาณ3 เดือน90 วัน ก็ไปหอดไปถึง ยังเมืองแห่งหนึ่ง เข้าป่าเข้าดอยผ่านบ้านค้นผ่อง นะผ่านน้ำผ่องสปะสเปดเข้าโคเข้าเรากระทั่งว่าไปหันใส่ คนหันใส่บ้านหันใส่กองกาด เจ้าก็เดินผ่านไปผ่านไปก็คิดว่าแถวแถวเนี้ยแถวแถวบ้านคนเนี่ยมันก็จะต้องมีแม่น้ำลำธารเขาจะต้องอาบน้ำซักผ้าหยัง เจ้าก็เดินเข้าไปเซาะจนกระทั่งว่าปะก็ว่าจะลงอาบน้ำจำละกายา แล้วก็ว่าเดี๋ยวจะเข้าไปทางในเมืองปุ้นเนาะ พอดีเมืองแห่งเนี้ยมีเจ้าเมืองแห่งเนี้ยมีลูกสาวอยู่7 คน อายุนี่14 ปีขึ้น14 15 16 17ก็ตามลำดับไปอ่ะ7 คนนะ วันหนึ่งลูกสาวทั้ง7 คนของพระราชาก็มีใจใครมาอาบน้ำที่วังทานเพราะเป็นตีเล่นตี ส่งน้ำของเปิ้นอยู่แล้ว เปิ้นก็เลยมาอาบน้ำใกล้กับสถานที่จันตะ กุมารอาบอยู่พอดี เมื่อทั้ง7นางเล็งหันจันตะกุมาร ก็มีใจห้อนไหม มันจะโคจะเกียดนะ <laughs> มาหักเมาเปิ้นเก็บอาการยุ่มได้คืออยากได้มาเป็นกู เนาะเพราะว่าคนอย่างมางามแต่งามบ่ายนะบ้านเฮาเด็กก็บ่ลำหันไผรู้ว่านี่บ่ลำหันสักเตือไผก็ตึ้มบ่งามเต่าคนนี้ ทั้งหมดก็เลยจิกันพอว่าเป็นจะได้ผ่องเป็นจะได้ผ่องนี่นะเจ็ดคนพี่น้องกับคนใดก็ว่าหมอนี่งาม ก็เลยว่าเฮาไปอู้เขาพอ7 คนก็เลยปากันไปอู้ นะก็เลยไปถามว่าพระหยอดสร้อยบัวไข่ท่านเป็นพญาเมืองใดมาหอดยังคงเห็นจอดเมืองเฮาบ่เคยหันซากเตี่ยตึ้มใจคนบ้านนี้เมืองนี้แน่นอนแม่นก็นี่นะ จันตะก็บอกว่าดูลาคิงบางตึงเจ็ดตัวกูปีนี่อยู่ตังเมืองตังดาวอยู่เมืองปาราณสีปุ่นเดินทางมาได้เป็น3 เดือนล่ะเป็นพานิโจปอกก้า มาก้ามาขายประเดี๋ยวนี้ก็เลยว่าจะมาแวะพักอาบน้ำกินข้าวที่นี่ก่อน เจ็ดคนก็ว่าดูลาเจ้าบ่าวขอเจ้าจงมาเป็นกูเต้าตัวมูค่า มาเป็นกูสลีคิงบังเสือแฝง เนาะขอไว้หน้ายินดีกับหมูค่าจิมเตอร์ <laughs> จันทะกุมารได้ยินหมู่ตึงเจ็ดคนนี่ว่าจะปาไปเป็นกู บินหน้าหนีทันทีทันใด บอกว่าดูลาเจ็ดสลีคิงบางแหวนฟ้าตัวข้าเนี่ยเป็นเจื้อไผ่เตียวดิน ตัวตันเนี่ยเป็นคษัตริย์ถลา มันไก่กันดังดินข้าฟ้า ตัวข้านี่กว่าไปโตดได้หับตุกธนัดใจเดือดไหมมตาเตเนอร์นะว่าแล้วจันตะก็เดินไป ไปละมาอาบน้ำอาบหนองซะยังละ <laughs> ไปจากหมู่นี่ถึงเจ็ดคนละ เจ็ดคนนี่ก็บละความพยายามแต่นะไปกล่าวไปอินดูหมู่คาเตอร์นี่นะตัวเอไปอยู่หมู่คาเนี่ย บาลำอู้จะอีกก็ไผกะซักเตี่ย ไหนๆก็อู้ออกมาแล้วล่ะอีนะขอให้มันสำเร็จตามความปรารถนาของข้าจิมเตอร์ กันว่าอู้ไปแล้วเนี่ย ตัวปีล้าหนีไปเหียนี่มันปุ่นดีอายนะอับอายขายหน้าเปิดขนาดอ่ะ จันตะกุมารก็เลยบอกว่าดูลาสลีคิงบางกูปีนี่บ่ได้มีมณะสหาวนะบ่ได้ตั้งใจจะหยะเฮือบอายขายหน้าขายตานะแต่ว่าหุ่นตั้งจะไปนี่มันไก่เหลือเกินขอลาไปก่อนเนอ ว่าแล้ว จันตะกุมารกันหล่นลุบๆไปหายแซบ <laughs> ตึงเจ็ดนางนี่ก็มาจำใจปิกไปปราสาทตัวเก่าพร้อมกับความอับอายขายหน้าผมปากมันจากกระสุดตังนะอาย นะไปจีบประจายครั้งแรกโอ้ยประจายบ่เอาไหนประจายหนีไปเหีย แต่ว่าก็ยังก็กึดจ่าหอดอยู่นะไม่แรงมากก็เป็นกำกึดกึดเถิงมันผูกไปอาบน้ำจะพระก็จะใจหนุ่มคนนี้แม่งามแต่งามว่าถ้ายังมายิงแต่ยิงว่าหาก็เป็นกำกึดอยู่หั่น ฝ่ายจันตากุมารเอาก็เดินทางไปเลยๆคือไก่เมียง ตีพระธิดาทั้งเจ็ดคนในอยู่ให้นักที่สุดพอขี้ขานไปปะไปปบแหเหมาะนี่นะอีดูเปิ่นมูจะว่าจะได้แต่เปิงใจ จันตะกุมารนะก็เดินไปเรื่อยๆจนกระทั่งว่าไปผ่านใส่กาดใส่ลีนะคนนักคนหลาย หันใส่จันตะกุมารเดินมาเขาบะลำหันเขาก็ท่องก็ถามกันนะว่าลูกไหนมานี่หน้ามดสวยลอยแต่งตัวกล่อมเมียนไผแต่งตัวผ้าขวากระจัดดีจัดงามนี่นะจันตะกุมารกล่อมตอบไม่ยิงถามกล่อมตอบปัจจัยถามกล่อมตอบ ที่นี่ไม่ยิงหลายๆคนมาหันก็อู้งามแต่งามบ่าใจคนนี่ก็ป้าก็มาถามติ๊กติ๊กอ่ะเจ้าก็เดินหนี นะมายิงตั้งหลายก็เลยติว่าเหงาใบเหงาบอดคนที่นี่เปิ้นถามฮะเปิ้นถามก็บ่ตอบอีนะอย่างนี้ติ๊กติ๊กมีมารยาทอีนะก็ว่าเป็นคนใบหานี่เนาะก็ว่ากันไปทีนี้จันตากุมารก็มาหอดมาถึงบ้าน หลังหนึ่งซึ่งเป็นบ้านหลังใหญ่ แล้วแต่หมู่แวดข้างๆก็จะมีบ้านหลังน้อยเล็กปิ๊กป๊อกอยู่โอ้จัดนักจัดหลายอ่ะ แล้วก็ได้ยินเสียงหันคนเตียวขึ้นเตียวลงนะคนแต่งเนี่ยแต่งตัว เสียงดุริยะนนทียังก็มีเสียงก๊กก๊กกากกากเสียงต่ำเสียงหลับมีหมดอ่ะก็เลยปะคน อย่างกันท่านก็เลยถามว่าอันนี้เปิ้นมีอย่างกันหน้าเปิ้นเนี่ยอย่างกันหน้าจะไอคนนั้นก็เลยบอกว่านี่เป็นบ้านของมหาเศรษฐีวันนี้ลูกเปิ้นจะแต่งงานเปิ้นจะได้ลูกไป เดี๋ยวนี้ก็เลยเก็บขอบเก็บครัวใครขึ้นไปแอลพอกอบ้านเศรษฐีนะจันตะกุมารก็อยากขึ้นไปก็เลยเก็บครัวดูเกาไว้ติตีนคันไดตัวเปิดขึ้นไปตั้งบนก็ไปหันใส่เปิ่นเกียมขวากินขวาทบอย่างต่างๆหมู่มันยิงงามตั้งหลายได้อยู่บนเฮียนมาหันใส่จันตะกุมารก็เอาเหมาะเข้ามาจวนอู้ฝูจ๋าจันตะกุมารก่อมใส่ใจทำเป็นได้ยินผ่องเดินหนีผ่องไอ้นะ ก้มหน้าก้มตาต้องไปสนใจไปสักคนนะเต้าไปปะเศรษฐีจันตะกุมารกับนบใบเศรษฐีก็เลยถามว่าลูกไหนมานี่จันตาก็บอกว่ามาก้ามาขายลูกปาราณสีมา เศรษฐีก็ว่าโอ้ดีแล้วมาแอวบ้านปะลุงไอ้นะบ้านปะลุงนี่กำลังจะได้ลูกไปเนอจะทำพิธีใหญ่ ในวันนี้นะขอให้ ดีละตีหลานมาแอวแต่ว่าบะเบิดนี่หลานต้องไปอยู่เฮียนแหมหลังนึงนะอันนี้เปิดจะทำพิธีตันนี้เนอไอ้เนาะก็ได้บอกให้จันตากุมารเป็นยะเป็นอย่างทำเลี่ยงนางแมวร้ายพวกนี้ก็เลยจบไปเพียงเต่าอี้ ในพวกเนี่ยเขาก็จะหันได้ถึงความเกี่ยวข้องของคนทั้งหลายคนหลายฝ่าย ซึ่งจันตากุมารนี่เปิ่นก็มาเสาะหากูหากิมของเปิ่นมันได้มันเปิงใจทั้งติป้าไม่ยิงจัดนักอ่ะหาจะเอาลอยขนาดไหนเปิดกระปะล่ะ เนาะจะเอางามขนาดไหนเปิดกระปะล่ะเปิ่นบ่สนใจเปิ่นทำบ่สะดุดใจเปิ่นบ่เปิงใจ เพราะมันจะเป็นกูบุญกูบารมีของเปิ่น คนเฮาเนี่ยนะพ่อแม่ศรัทธาที่เกิดมาบนโลกเฮาเนี่ย นะของเฮาเนี่ยเกิดมาเนี่ยก็ย้อนว่าบุญย้อนว่าบาปปามาเนาะเปิ่นเฮาว่าเป็นกรรม กรรมที่เฮาทำไว้เรื่องกรรมดีและกรรมชั่วกรรมดีก็เป็นบุญกรรมชั่วก็เป็นบาปนะหมู่เนี่ยที่เฮาได้ทำไว้มันก็เป็นกรรม กรรมนี่จะปาเฮามาเกิดเป็นห้องว่าเป็นชนกกรรมจะนำไปเกิด หน้าบุญของเฮาเนี่ยจะไปเกิดเป็นลูกไผบ่ฮู้ <laughs> บางทีก็เป็นลูกไปเกิดเป็นลูกป่อแม่รวยหน่อย บางทีก็ไปเกิด อันเป็นลูกของป่อแม่ที่อัตคัดคัดสนหน่อย บางห้องก็ไปเกิดเป็นลูกป่อดีแม่บ่ค่อยดีเฮ้ย มาเกิดบางห้องก็ไปเกิดเป็นลูก แม่ดีแต่ป่อบ่ดีอย่างนี้นะมันก็มีหลายอย่างเนาะ อันนี้เป็นเรื่องของกรรมจะปาไป เมื่อจะไปเกิดอยู่กับไผเป็นลูกของไผก็ถือว่าเป็นกรรมที่มาเกี่ยวข้องกันละ มีความสัมพันธ์กันละอย่างอาตมาภาพเนี่ยเกิดเป็นลูกของปอนี่ไหมนี่ก็คือว่ากรรมที่มันเกี่ยวข้องกันอย่างคือมาปะมาปบกันก็กลายเป็นปอแม่ลูกกันศรัทธาญาติโยมก็ไปเกิดเป็นปอเป็นแม่ลูกกันคนเนี้ยก็ถือว่ากรรมพามานะเฮ้ยได้เป็นปอเป็นแม่ถึงกรรมดีกรรมให้อะถ้ากรรมดีก็เนี่ยให้เขามีความสุขกับครอบครัวถ้ากรรมให้ก็เนี่ยเขาตุกเนาะบางทีก็ไปปะเสียปีไปน้องปีน้องดีกันก็มีบ่ดีกันก็มีโลภกันก็มีขี้โกงกันก็มี <laughs> อิจฉากันก็มีสนับสนุนเตรียมตุ้มฮักกันแป้งกันก็มีอันนี้แล้วแต่บุญแล้วแต่กองบุญกองบาปของแต่ละคน ตีปาให้มาปะปบไผ กรรมเนี่ยจะเป็นคนจัดสรรหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยพ่อแม่ศรัทธาทุกสิ่งทุกอย่างเลย นะกะว่าเฮ้อมาคนนี้ปุ๊บสว่างปึกกับมานล่ะมานสว่าง10 เดือนปึกก็เกิดล่ะ <laughs> นากรรมก็จะปามาให้จับเบะเลย เสร็จแล้วเมื่อเขาเกิด ใหญ่กาหน้าบ้านอย่างขึ้นมาแล้ว เขาจะต้องไปปะกับเรื่องนั่นเรื่องนี้ทุกสิ่งทุกอย่างทุกเรื่องราวที่เขาปะนี่เป็นเรื่องของกรรมบันดาล เป็นเรื่องของกรรมปาให้ไปปะไปปบมดนะเหมือนจันตะกุมารเนี่ยต้องไปปะกับไผ่ปลาล่ำปลาเหลือตีว่ามาตะกี้นั่นน่ะ กรรมบันดาลหมดเลยนะให้ไปปะแต่จันตะกุมารก็ไม่ได้ใส่ใจไผ่ ชีวิตของคนเฮานี่ก็ต้องปะต้องปบอย่างเรื่องราวต่างๆ มากมายเนาะเฮาบ่ฮู้ว่า คนที่เกิดมาบนโลกใบเนี่ยไผ่จะไปเป็นคนไปลงโทษไผ่ ไผ่จะเป็นคนไปตกปั่นรางวัลไผ่ เฮาบ่ฮู้ว่าไผ่คนใดเกิดมาจะมาลงโทษเฮา เฮาบ่ฮู้ว่าไผ่คนใดเกิดมาจะตกปั่นรางวัลแก่เฮาไอ้นี่ บางทีเขาก็จะมาช่วยเหลือเฮาบางทีเขาก็มาข่มเฮา บางทีเฮาก็จะต้องไปข่มเขาลงโทษเขา บางทีเขาก็อาจจะไปเติมตุ้มไปช่วยเหลืออันนี้เฮาจะฮู้ได้ป่ะแม่ศรัทธาเพราะว่ากรรมปามานะฮะกรรมแต่งแปลงให้เป็นไปอย่างเงี้ย ถ้าการที่คนเฮาน่ะได้ช่วยเหลือคนนั้นคนนี้สนับสนุนคนนั้นคนนี้ช่วยเหลือทุกอย่างพอช่วยเหลือกันได้ อันน่ะคือแสดงว่าเฮาได้มาให้รางวัลแก่เขาได้มาช่วยเหลือเขา เนาะอย่างธรรมภาพมาอยู่วัดเนี่ย ได้ดูแลพระเณรไว้สาวป่ายลูกไผ่หลานไผ่มั่วลูกที่ไหนมามั่ว มันจะมาอยู่อย่างได้มันอย่างได้มั่วมาอยู่เมินเมินมั่วให้ผ่องดีผ่องอยู่ด้วยกันเนี่ย เฮาก็สนับสนุนความเป็นอยู่การศึกษาเล่าเรียนเงินทองของใจอย่างต่างๆอันนี้ก็คือว่า เฮามาเพื่อจะมาให้รางวัลแก่เขา ส่วนเขานี่จะมาให้โตดเฮาฮู้ให้รางวัลแก่เฮาฮู้เฮาก็ฮู้บางของก็ตั้งใจเฮียนแค้นหน่อย ของก็ลึกดื้อด้านเหียทรงเฮียนตั้งใจให้เป็นคนดีแล้วก็สร้างกระเลี่ยงสร้างกับปัญหา บางพ่องก็ซิกไปแล้วปิกมาลักมาขโมยของก็มี <laughs> สร้างความเดือดร้อนมายืมสตางค์แล้วแทนก็มีอันนี้ก็เขากลับมาลงโทษเขาแหมอีไหน พ่องก็โอ้ หูบุญหูกุลนะมาตึมขาดเดี๋ยวก็มาหา มีความกตัญญูหูคุณนะอันนี้เขาก็คือรางวัลเขาเพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบเนี่ย เกิดมาเพราะกรรมแต่งแปลงเนาะแล้วเฮาบ่ฮู้ว่าอะหยังมันจะเกิดขึ้น บ่ฮู้ว่าไผจะได้ทำหน้าที่อะหยังพ่อแม่ศรัทธาเคยหันก็คนบางคนขี่รถไปเนี่ยนะ ขี่รถไปบนถนนอยู่ดีกินได้ หมาวิ่งรุ่นแม่ฮู้ รถก็เลยจนต่ำหมาก็เลยตายไปเหีย ถามว่าเป็นกรรมก็บ่เป็นกรรมเพราะเฮาบ่ได้มีเจตนาจะฆ่ามันให้ตายเพราะมันหล่นตั้งหน้ารถเฮาคนเดียว แต่ว่าหมาตัวนั้นอ่ะมันก็ตายแล้วก็ถือว่ามัน ป้นสภาพจากความเป็นหมาเป็นสัตว์ไปละ เฮานี่กลายเป็นผู้ไปพิพากษาโทษเป็นผู้ลงโทษมันโดยที่เฮาบ่ได้ตั้งใจโดยแล้วที่เฮามีเจตนาจะฆ่าแต่ว่ารถของเฮาเนี่ยแล้วก็ตัวที่เฮาขับเนี่ย ไปย่างให้มันตาย เนาะไปเป็นผู้พิพากษาลงโทษมันให้มันตาย อันนี้มันก็เป็นกรรมจัดสรรบันดาลให้เป็นไปจี้นะบ่แม่สถา ถามว่ารถคันอื่นมีเปลือมันยังจนมาตอนนี้ตายมันยังมันต้องเป็นรถของเฮานี่นะ มันลงล็อกพอดีอ่ะจับเบะเลยอ่ะถ้าเฮามาจ้ามันหน่อยก่อมป้ามันอ่ะ หรือว่าถ้ามันหล่นจ้าให้หน่อยมันก่อมป้าเฮาอ่ะเห็นไหมเนาะมันลงตัวพอดีเนี่ยตัดรถเฮาพอดีอ่ะแต่เฮามีเจตนา เฮามีเจตนาที่จะฆ่ามันมันก็เป็นบาปเป็นกรรมแต่เป็นว่าเฮากับมันเนี่ยต้องเกี่ยวข้องกันแน่เลยเนี่ยคือมันตายด้วยน้ำมือของเฮาอย่างอีเป็นต้น นั่นทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องของอำนาจของกรรมหมดพ่อแม่ศรัทธาแต่ว่าแม่เขาจะบ่ได้สร้างกรรมทำผิดไว้ แต่ถ้าหากว่าเขาไปสร้างกรรมใหม่ขึ้นมาแหมก็คือว่าเขาไปจิตตก บางพ่อบางคนที่จิตตก จนแมวจนหมาตายเปิดได้บอกว่ามันเป็นบาปคุณโจรคุณได้มีเจตนาคุณได้ตั้งใจไม่เป็นเรื่องของกรรมของเวรเกี่ยวข้องกันเนี่ยคือมาซุบกันพอดี มันก็เลยตายรถเขาก็เลยเสีย มันก็จบเพราะเขาได้มีเจตนาฆ่าแต่ว่าบางพ่องบางคนน่ะ บ่แล้วใจคิดหนัก คิดหนักกับจิตตกกะ ตากูเนี่ยรู้เนี่ยเฮ้อมันตายอินดูมันเจ้ามันหายให้หานะกึดจะหอดหมาเขาก็ฮักจีนี่โอ้กลายเป็นให้กลายเป็นเสียใจเอามากึดหาหมาตัวนั้นอีแน่ อันนี้ก็ถือว่าเขาเป็นกะเขาไปสร้างกรรมใหม่ขึ้นมาเพื่อตัวเก่ามาทำลายตัวเก่านี่ก็เห็นเรื่องหนึ่งนะว่าแม่สถาก็กลายเป็นหมาตัวนั้นจะต้องเป็นเจ้ากรรมนายเวร มาย่างเขาเจ็บอกเจ็บใจนี่ มาย่างให้เขา ต้องได้รับโทษทางใจอย่างอีเป็นต้น หรือบางทีบางครั้งหมาตัวนั้นก็อาจจะไม่ได้คิด <laughs> มาเป็นเจ้ากรรมนายเวรสักอย่างก็ได้กรรมบันดาลปะขึ้นมาโจรใส่ตุ่ม เสียไปปะใส่คนบางคนเนี่ยนะพ่อแม่สถา บางคนมันเป็นโรคจิต มันหันคนอื่นโดนทำลายมันดีใจ มันหันหมาโดนรถโจรมันชอบใจมันกองโจรตุ่ม ไม่ได้ตั้งใจเนาะเสือกวิ่งมาตัดหน้าคนเดียวเนี่ย ชอบละกับนี่ฝังใจนะ ฝังใจก็นี่จะไปสร้างกรรมใหม่วะหน้าก็ฮ้อนกูขี่รถไปก็หม่อนเดียวเฮ้ยนะรถกูก็รถเก่าแฮมร้องหมาตัวได้แมวตัวได้มาตัดหน้าจะขับรถจนหมดอ่ะนี่นะมันถือว่าเป็นอุบัติเหตุนี่เนี่ยมันลบคนเดียวนี่นะ ทีนี่ก็ขี่ฝั่งขี่รถไปก็ไปจนต่ำต่ำลงต่ำตั้งใจฆ่าให้ตายแล้วก็สะใจอันนี้ก็มีพ่อแม่สถานมันเป็นโรคจิต มันก็มีอันนี้ก็ถือว่าการที่หมาแมวตัวแรกตีเผลอมาให้จนน่ะ สร้างแรงบันดาลใจให้คนคนนั้นกลายเป็นคนบดีหลู่จะขับรถจนเปิ่นไปถั่ว จนหมาแมวตัวอื่นไปถั่วอย่างนี้ก็มีนี่เป็นเรื่องของกรรมแต่งแปลงสร้างมาตึงกรรมเก่าและก่อกรรมใหม่พ่อแม่สถา หรือแม้แต่บางครั้ง คนบางคนนี่ขี่รถไปดีๆนี่เนาะ มีผีบ้าตาวอในโมโหเปิดมาตัดหน้ารถ แล้วก็รถจนตายไปเหีย ตัวเฮานี่มันได้มีเจตนาที่จะขับรถจน ให้คนตาย แต่ว่ากรรมอ่ะได้แต่งแปลงเนี่ยให้เฮามีหน้าที่ในการประหารเขา เนี่ยให้คนคนนั้นต้องมาตายเพราะว่าเฮาขับรถไปจนอันนี้กรรมก็แต่งแปลงมาให้เป็นที่อี้ บางทีบางครั้งเนี่ย เฮาก็อาจจะมีความผิดรถใหญ่จะได้มันก็ต้องผิดหรอนี่นะมีความผิดเอ้า ต้องไปขึ้นโรงขึ้นศาลต้องไปเสียกานั่นกานี่ให้เปิ่น บางทีเปิ่นก็ ผิดแต่ขับรถตัดหน้าเฮาบางทีก็วิ่งตัดหน้าเฮาอีเนาะ บางทีก็จะเป็นจะต้องเสียเงินเสียทองเสียกา ไอ้หยังวะ ให้เปิ่น บางทีก็บางคนก็ต้องมีคดีติดตัวต้องขึ้นโรงขึ้นศาลเสียเวลาเสียเงิน แล้วก็ไปโจรคนตายเนาะจิตใจก็รู้สึกแย่รู้สึกบ่ดีขำใจพ้องก็บ่กล้าขับรถละ อันนี้ มันเป็นเรื่องของกรรมนะป้าแม่ศรัทธาแสดงว่าในอดีตที่ผ่านมา เฮากับเขามีส่วนเกี่ยวข้องกัน ในครั้งนี้ก็เลยเนี่ยเฮาต้องมาทำให้เขาต้องตาย แล้วเฮาก็อาจจะต้องไปเสโตดเสตาไผมาก่อนคนนี้ก็เลยโดนเสโตดเสตาพ่องโดยโดนยัดเยียดความผิดพ่อง ในเรื่องที่บ่เป็นเรื่องในเรื่องที่เฮาบ่ได้ตั้งใจจะก่ออันนี้เป็นเรื่องของกรรมหมดป้าแม่ศรัทธา ถ้ามองไปพอตึงหลอบตัวของคนเฮาเนี่ยนะ คนบางคนเนี่ยเกิดมาเพื่อให้ฮัก คนบางคนเนี่ยเกิดมาเพื่อให้ผิดหวัง เพื่อให้ฮู้จักความผิดหวังฮู้จักว่าโดนเปิ่นหักอกเป็นอย่างไร <laughs> เพราะว่าตัวเกยย่างให้เปิ่นมาก่อน เหมือนกับนางดื้อเจ็ดคนเนี่ยป้าแม่ศรัทธา มาเจอใส่ จันตะกุมารเนี่ยชอบ กำเนี่ยยังแต่งกันไว้ยังได้มั้งในจัดนี่ชอบจันตะกุมารถึงขั้นที่อดได้ละเป็นแม่ยิงกระจัง จะขอจันตะกุมารมาเป็นผัว จันตะกุมารอื้อเอาหนีเลย เจ็บใจขนาดอับอายขายหน้าอันนี้ก็ย้อนกำแต่งแปลงมาให้เป็นเจี๊ยะก่อนก็เคยไปหยะไพ่โหดบัดเดี๋ยวนี้ตัวเก่าก็เลยโดนเหตุการณ์นั้นมาพ่อง เราจะหันได้ว่าคนบางคน บัดนี้มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างก็ไผเลยลูกเต้าของเขาบางครั้งนะบ่แม่สถาบ่เคยปะเคยปบแต่ว่า ฮู้จักดาราฮู้จักนักแสดงแล้วดารานักแสดงคนนั้นน่ะ มีผลทางด้านจิตใจต่อเขา แสดงแต่งตัวอย่างอันไว้ผมจีอีแต่งชุดจีอีมีอิทธิพลต่อลูกทำให้ลูกของเขา แต่งตัวคล้ายๆกับดาราหมู่นั่นนักแสดงหมู่นั่น อันนี้ก็เป็นเรื่องของกรรมเหมือนกันนะฮะเป็นกรรมแต่งมาให้เป็นอย่างอี้ แม่จะไม่มีโอกาสได้ฮู้จักกันแต่ว่าเป็นจุด <laughs> เป็นการจุดไฟเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้เป็นจะอ่านผ่องกับเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดี ผ่องกับเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ให้แล้วแต่กรรมของไปของมันแล้วแต่เขาจะไปปะลูกอย่างใดแล้วแต่ลูกจะไปปะ คนอย่างใด เกี่ยวข้องกันหมด เนาะบางทีเขาหันดาราคนนี้แต่ก่อนเนี่ยลำบากจะตายเดี๋ยวนี้เปิ่นได้ดีเปิ่นรวยแล้วเพราะว่าเปิ่นขยัน ลูกอาจจะมีแรงบันดาลใจ แต่ไปเจอใส่แหมคนหนึ่งอันนี้ตึ้มเอาไหนเลยอะ มีแต่เลี้ยงไล่ๆเดี๋ยวก็แต่งงานเหมาะเดี๋ยวก็เปลี่ยนเมียเหมาะ เดี๋ยวก็เรียกมีเรื่องนั่นเรื่องนี่เหมาะแต่ว่าชนะคดี ลูกก็จะเอ้ยอันนี้มันเป็นนักเลงแล้วมันเป็นฮีโร่เว้ย มันเท่เฮ้ยก็จะเหียนแบบก็เปลี่ยนไปได้อันนี้ก็เป็นเรื่องของกรรม บัดเรียเฮาไปงานปอยป่าแม่สดา บางทีบางครั้งเนี่ยเฮาไป อาหารลงทาน เปิดตักอาหารให้เฮาได้กินข้าวของเปิ่นแล้วเฮาอิ่มนี่ก็เป็นเรื่องของกรรมที่มันเกี่ยวข้องกันอย่างคือมาปะกัน บางทีไปเข้าคิวอาหารอาหารมันหมด ได้กินสักกำอะไปนั่งอยู่บนแหมกินก็บ่กินเฮ้ย ลงทานนี่มันไถ่ตึ้มมาดาเฮ้ยกะเข้านี่ <laughs> คือไปต่อคิวเอาหมดเหียกินได้กินว่า ไปนั่งสักกำเบิดเปิ่นเอาข้าวห่อมาแจกล่ะ ไผ่มัววันนี้เปิ่นมันเนี่ยเป็นถ้วยสักกำเปิ่นเนี่ยเป็นห่อเป็นห่อ เอามาแจกโอ้ยได้กินข้าวแล้วเว้ยขนาดอยู่ในศาลาเปิ่นยังมาเฮ้อกินห่อ อันนี้เป็นกรรมที่เขาเกี่ยวข้องกับเปิ่น คนคนนี้เนี่ยคือเขาได้อิ่มต้อง เปิ่นมาพัฒนาถนนหนทางเลี่ยมมาบ เขาหันแล้วโอ้สะอาดสะอ้านดีนี่เป็นหน้าที่ของเปิ่นกระจ่างเด้อเป็นอันยังกระจ่างเด้อ คนคนนั้นก็มีความเกี่ยวข้องเฮาเนี่ยคือเฮา ได้สะอาดหูสะอาดตาที่เฮาหันนั้นมันก็งามหูงามตา แม้แต่เฮาฟังข่าว โอ้ข่าวเรื่องนั่นอันนั้นแม่มันยะฮือลูกลูกมันยะฮือแม่ลูกมันยะฮือป่อคนเปิ้นฆ่ากันตายฟังข่าวหดหูใจขนาด ทั้งๆที่คนหมู่นั้นอยู่ไหนหมู่นะ เฮาก็เครียดละอันนี้ก็เป็นเรื่องของกรรม ฮะเป็นเรื่องของกรรมเนี่ยฮือเฮาได้รับความทุกข์ใจเล็กๆน้อยๆนั่นนู่นนี่เพราะนั้นถ้าหากว่าพอไปเออดีแล้วพ่อแม่ศรัทธาญาติโยม ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเนื่องด้วยเรื่องของกรรม กรรมในอดีตเนี่ยเขาเป็นที่อี้ แล้วก็กรรมในปัจจุบันนี่ก็สำคัญว่าเขาจะเนี่ยตัวเขาอย่างใดเขาจะปรับใจปรับตัวเขาอย่างใดเขาจะตุกกับเรื่องราวต่างๆที่ประเดประดังเข้ามากะ หรือว่าเขาจะปรับใจของเขาพอฟังข่าวพอข่าวกับพอให้มันหู้เหียปรับความเป็นธรรมดาอย่างเอี้ยเข้าใจโลกเขาไปปะใส่คนบดีจี้เขาก็เข้าใจว่าคนเขามันก็มีดีผ่องให้ผ่อง อย่างนางถึงเจ็ดคนเนี่ยหู้ว่าจันตากุมารมาชอบตัวเก่าผมต้องไปน้อยอกมองใจก็ว่าเอามาเป็นธรรมดา เขาอาจจะบ่ชอบไม่ยิ่งอย่างเฮาว่าเฮาอยู่ดีกินได้ไปสนถามเปิ้นเขาเอาเปิ้นเป็นผัวเปิ้นมาชอบนึกเป็นเรื่องของเปิ้นเปิ้นบ่ชอบก็แล้วไปเหีย ปรับปรุงตัวเก่าไม่เหียอย่างนี้แน่เพราะนั้นมันอยู่ที่การแนวคิดของเฮาว่าเฮาจะสร้างตัวเก่าสร้างรักเฮาอย่างใดบางทีน่ะเฮาอย่างมาบ่เป็น ตีชอบของคนนั้นคนนี้เฮาญาจัดดีนะคนมานั่นยังมาชอบเขาแน่ มานั่นก็ชอบมีปัญหากับเฮาอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งเฮาก็ไปจะไปเนี่ยอย่างนะ ลาตำลาก็บ่เคยสบายใจให้เฮาปรับปรุงใจเฮาเพ่เริ่มต้นเฮาพอว่าเฮาบ่ดีอย่างใดถึงได้มีปัญหาเฮาก็แก้ไขของเฮาหรือถ้าเฮาว่าเฮาทำดีของเฮาอยู่แล้ว เฮาผิดหยังเฮาก็มาปรับที่ใจของเฮาเพ่ เฮาสามารถปรับเขาได้นี่ปรับที่ใจของเฮาอันนี้ก็เป็นการสร้างกรรมของเฮาเพราะนั้นการสร้างกรรมเนี่ยอยู่ที่ว่าเขาจะสร้างกรรมดีหรือสร้างกรรมบ่ดีสร้างกรรมไปในสร้างกรรมไปนอกสร้างไออดีตกรรมนี่ เฮาบ่สามารถที่จะแก้ไขได้ละคืออดีตมันผ่านมาแล้ว มีแต่ปัจจุบันกรรมกรรมปัจจุบันที่เขาจะกำหนดและเขาจะทำได้ และให้เข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันหมดป่าแม่สถาตมาภาพก็เกี่ยวกับป่าแม่สถาอยู่วัดของคือเนี่ยเดี๋ยวนี้อยู่ในห้องเห็นนะอัดรายการป่าแม่สถาอยู่บ้านบุญอยู่ที่ไหนก็มีอำเภอไหนก็มีบ้านไหนก็มีตำบลไหนก็มี ฟังอยู่เนี่ย มันบ่เกี่ยวกันแล้วมันไปได้ยินกันไปฮู้จักกันอย่างไรงอ มันเกี่ยวข้องกันหมดอ่ะบางทีฟังมาแล้วมีประโยชน์เฮ้ย บางทีฟังแล้วก็เครียดเฮ้ยเดี๋ยวก็บอกบุญเดี๋ยวก็ตานหันตานนี่ <laughs> เดี๋ยวก็เก็บหันเก็บนี่ ห้องก็สบายใจนะช่วยเปิ้นไปได้ทำบุญก็เปิ่นไปลำมีที่ไหนฟังธรรมเนี่ยโอ้เป็น10 กว่าปีนะ ให้มันดีไผมาเทศเอาฟังใน10 กว่าปีนี่นะตั้งแต่ไผมันเนี่ยอย่างที่ไหนอ่ะเปิ้นเนี่ยมา มันก็แล้วแต่เขาจะเขามันเกี่ยวข้องกันอยู่ละ แต่ว่าเขาจะเป็นบุญต่อเป็นกู้บุญต่อกันก็เกี่ยวข้องกันก็ว่าเขาเป็นกู้เวรต่อกัน อยู่ด้วยกันแล้วฮู้จักกันแล้วฮู้สึกเครียด <laughs> อันนั้นเป็นกู้เวรกู้กรรม อยู่กันแล้วรู้สึกว่า สบายใจ ดีใจนะคือมันมีบุญเกี่ยวข้องกันมา บ่ว่าบุญบ่ว่ากรรม บ่ว่าบุญบ่ว่าเวรบ่ว่า ดีบ่ว่าร้ายทุกสิ่งทุกอย่างเปิ้นฮ้องว่าเป็นกรรม นะคำว่ากรรมนี่เป็นคำกลางๆเพราะฉะนั้น บ่มีสิ่งไหนในโลกนี้ที่เกิดมาแล้วบ่มีความเกี่ยวข้องกัน ชีวิตของคนเฮาเนี่ยสัมพันธ์กับทุกสิ่งทุกอย่างด้วยกันหมดอ่ะ มีกรรมมาด้วยกันอันก็บ่มาปะมาพบกันบัดเดี๋ยวเนี่ยมาปะโควิดด้วยกันบัดเดี๋ยวเนี่ย <laughs> มีกรรมที่เกี่ยวข้องด้วยกันมานะเพราะฉะนั้นเมื่อเฮาฮู้จะอีแล้วพ่อแม่ศรัทธาแสดงว่า หมู่เฮาทุกคนเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมโลกกันเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน เนาะทุกคนเกิดมาแล้ว ตั้งชีวิตอยู่ไปสักวางหนึ่งเสร็จแล้วก็ แก่ แก่แล้วก็เจ็บป่วยเสร็จแล้วก็ต้องตาย <laughs> เป็นธรรมดาทุกคนอ่ะรุ่นแล้วรุ่นเล่าผ่านมากี่รุ่นแล้วเฮาเคยเป็นละอ่อนกันกูคนละเนาะเฮาก็เคยเป็นละอ่อนมาแล้วนี่ เคยเป็นบ่าวกันมาแล้วมันก็ เคยเป็นคนเฒ่าอยู่แมันก็เดี๋ยวนี้ ของก็เจ็บแล้วมันก็ของไม่ได้ไปไหนบ่ได้แล้วแล้วก่อนไปสักข่อยไปบ้านข่อยเมียงตอนหลังมาใจเม็ดเต้า ไปเดี๋ยวเม็ดเต้าไม่เต้าอันเดียวก็บ่ไหวละอีนะเม็ดเต้าสี่ขาก็ย่ำไหวละล้อเข็นก็ย่ำไหวละ ห้องก็ต้องนอนอยู่ประจำตีกับตี แม่นก็ฮะ และสุดท้ายมาเขาก็ต้องละจากโลกนี้ไปอันนี้มันเป็นธรรมดาธรรมดาไม่เป็นเรื่องของกรรมสร้างขึ้นมาเมื่อเฮาฮู้เฮาเข้าใจจะอี้ว่า ทุกผู้ทุกคนบนโลกเนี่ยจะต้องประสบพบปะกับสิ่งทั้งหลายแล้วเนี่ยคือเกิดแก่เจ็บตายแน่นอน แต่ว่าเขาจะไปเนี่ยสำคัญที่สุดว่าการตายของเขาเนี่ย เขาจะตายไปพร้อมกับคุณงามความดีกับสิ่งที่ดีเพื่อที่เขาจะปาสิ่งที่ดีมาเป็นตีเปิ่งของเขาไปในวันข้างหน้าติชนกกรรมจะปาเขาไปเกิดในวันข้างหน้าไปปะป่อแม่ที่ดีครอบครัวที่ดีสังคมที่ดีไผมันต้องมาเบียดเบียนไผเขาข้างหน้า อยู่ที่การกระทำของเขาบดเดียว หรือว่าเขาจะเอาแต่ ความบดีไปอยู่ปัจจุบันนี่ไผกระตึงบ่ได้มาจะตายนี่อีน่ะบดีเป็นคนบดีแต้มดีว่าโลกบ้านโลกเมือง ไปสร้างแต่ความเดือดร้อนให้เปิ้น สร้างแต่ความเดือดร้อนสร้างแต่ปัญหาให้เปิ้น แล้วเสร็จแล้วบ่ได้สร้างสั่งสมบุญอย่างสักอย่างเขาก็ทะยัดใครให้ไปเว้ยๆอ่ะเนาะ พอตายไปแล้วเขาก็บ่มีบุญมีคุณงามความดีอย่างไปเลยพ่องก็วัด พ่องก็ว่าบุญบาปบ่มีพ่องก็ว่าจัดหน้าบ่มีโอ้ไปมีอย่างมีแต่ อันนี้ก็เป็นเรื่องของเขาแล้วทีนี้เขาก็มาสามารถจะได้จิตใจมันสามารถจะไปรองรับเอาบุญกุศลคุณงามความดีอย่างไว้ได้อ่ะ วันหน้าเมื่อตายละจากโลกนี้ไปมีอย่างไปตัวสักอย่างอ่ะเข้าหอเข้าไต่เข้าโถงบุญกินบุญตานคือมันได้สร้างได้สั่งสมไว้เกิดมาก็เป็นโมฆะชีวิตอะกะ เนาะเกิดมาเพื่อสูดลมหายใจเข้าออกเข้าออกกินกินทายๆแล้วก็ตายไปมีประโยชน์ มันได้สร้างประโยชน์อย่างไว้แล้วก็มันได้สร้างอะไรอย่างไว้ที่จะติดตัวไปในภายภาคหน้า สุดท้ายเมื่อละจากโลกนี้ไปชนกกรรมก็จะปาไปเกิด เมื่อ เหตุผลของเขาดี <laughs> ก็จะไปสู่ครอบครัวที่ดีสถานที่ดีเรื่องดี เมื่อเหตุผลของเขาบ่ดีก็จะปาไปสู่สถานที่บ่ดีครอบครัวบ่ดีสังคม เลวร้าย มีแต่เรื่องแย่ๆเกิดขึ้นในวันข้างหน้า นะ เขาหูจะอยากประแม่ศรัทธาเขาจะได้สร้าง คุณงามความดีให้เกิดขึ้นกับตัวเขา เขาจะได้ละจากสิ่งที่บ่ดีไว้เหีย ทำจิตใจเขามันผ่อนคลายจากความโลภ ความโกรธแล้วก็ความเห็นผิดไปจากธรรมของพระพุทธเจ้า ตั้งจิตตั้งใจไว้บัดเดี๋ยวนี้ไผป่วยกระจ่างเตอะ ไผเจ็บอยู่กระจ่างเตอะไผเฒ่าอยู่กระจ่างเตอะไผหนุ่มอยู่กระจ่างเตอะ ถ้าสมมติว่ามีสติสัมปชัญญะดี หู้สึกตัวอยู่ คือตั้งใจตัวเก่า คือมันผ่องใส เนาะน้อมรำลึกนึกถึงแต่บุญคุณงามความดี บาปทั้งหลายทั้งปวง ละบดีเนี่ยบดีทำบดีอู้บดีคิดสักอย่างเรื่องบาป บุญให้คิดพูดทำบาปให้เลิกคิดเลิกพูดเลิกทำเรื่องบาป ใจของเขานี่ คือละเลย ละจากความโลภ ของที่มันบ่ใจของเขาบ่ต้องไปใครได้ ของตี้มันควรได้ มันตึงได้ ละจากความโกรธ โขดใผกา บ่ถูกใจ๋ บ่ปอใจ๋ใผกา ละไปเหีย บ่ต้องไปยึดไปถือ ผิด โทษเกลียดใผ อโหสิกรรมหื้อเขาไปเหีย แล้วกั๋นไป บ่ต้องไปเกี่ยวข้องกั๋นละ จาติหน้าจาติใดก็บ่ต้องมาตวยกั๋นละ อโหสิไปเหียละ อย่าหนามต้องมาตวยเน่อ <laughs> ก็ต้องมีกับเจ้ากรรมนายเวรนะ หลงคือบ่ดีหันผิดไปจากธรรมของพระพุทธเจ้า พระเจ้าสอนอย่างใดหื้อปฏิบัติอย่างอั้น ป้อแม่ศรัทธา ฝากป้อแม่ศรัทธาไว้ ธรรมเรื่องนางแมวลาย ผูกตี้ 3 ก็จบไปเพียงเต้าอี้ ในวันนี้ขออนุโมทนากับป้อแม่ศรัทธาญาติโยมทุกๆ ท่าน ได้ติดต๋ามรับฟังรายก๋านอยู่ในบุญ เอาละ ล่ำลาไปก่อน ขอความสุขสวัสดีมีแก่บรรดาป้อแม่ศรัทธาญาติโยมทุกๆ ท่าน ขอเจริญพรฮับปอนเน่อ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา จะยะสิทธิ ธะนัง ลาภัง โสตถิ ภาคยัง สุขัง พะลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยะสะวา สะตะวัสสา จะ อายุ จะ จีวะสิทธิ ภะวันตุ เต สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ